ค่ะหลายคนอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่าเนิงอยู่ตรงไหน ก็ week ของอาทิตย์ที่แล้วนะคะเนิงบอกทุกคนไปว่าเออเนี่ยเดี๋ยวเนิงจะถ่าย vlog แล้วก็ตอนย้ายบ้านมาให้ดูใช่ไหมแต่ปรากฏว่าเมื่อวานตอนที่เนิงย้ายนะคะทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากทุกคนคือแบบมันเหมือนพายุอ่ะคือแบบเหมือน shipping company เขามาถึงแล้วเขาก็ยกแบบทุกอย่างออกไปเลยทั้งๆที่เราแบบยัง wrap ไม่เสร็จอะไรเงี้ยเพราะเขาจะช่วยเรา wrap เนาะแต่คือเนิงก็ไม่รู้เนิงก็เหมือนแบบตกใจแบบเหมือนเขาแบบเหมือนพายุอะทุกคนมาถึงแล้วก็ฟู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 แล้วสักพักบ้านก็เกลี้ยงเลยอะคือแบบทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก คือตอนนั้นนึงตั้งใจว่าจะถ่ายใช่ปะคือจะตั้งกล้องอะไรเงี้ย แต่ปรากฏว่าแบบพอกำลังจะถ่ายอ่ะ ก็คือแบบเหมือนของหายไปหมดแล้วอะไรเงี้ย เออนึงก็เลยแบบ what ก็เลยเหมือนยังงงๆอยู่นะคะว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าตอนนี้นะคะเออนึงก็อยู่ที่นี่แล้วนะคะ ที่โรงแรมนะคะ แต่คือเนิงยังไม่ได้ย้ายเข้าบ้านใหม่เนอะเพราะว่าด้วยความที่ว่าบ้านใหม่ของเอินเอิงนะคะ มันยังมีติดสัญญาอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอินเอิงก็เลยยังย้ายเข้าไปไม่ได้นะคะ ทุกคน ก็เลยตอนนี้ก็เลยอพยพนะคะ <laughs> มาอยู่โรงแรมกันก่อนนะ ก็สถานที่มันก็จะแบบเปลี่ยนไปนิดนึง background ก็อาจจะไม่คุ้นเคยบ้างนะคะ แต่ว่าตอนนี้เอินเอิงก็อยู่ที่โรงแรมเนาะก็จะอยู่จนกว่าบ้านตรงนั้นนะที่เอินเอิงกำลังจะย้ายเข้าไปใหม่จะหมดสัญญานะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ทุกคนเมื่อเช้าเอินเอิงก็แบบยังไม่ชินเลยว่าแบบเออตื่นมาแล้วอยู่โรงแรมอะไรเงี้ยแล้วก็เมื่อคืนก็คือพยายามจะนอนทุกคนแต่ก็คือนอนไม่หลับเพราะว่า หมอนนะคะทุกคนหมอนของโรงแรมเนี่ยนะคะ คือมันมีหลายใบก็จริงแต่มันจะมีใบที่แบบเอาไว้นอนใช่ป่ะใบหลักอ่ะมันจะแบบมันสูงมากทุกคนแล้วคือเนงอะไม่ชอบหมอนที่มันแบบสูงมากๆเพราะว่ามันนอนแล้วปวดคอไงแล้วคือแบบเนงก็เลยต้องแบบพยายามพลิกหาท่าทุกคนว่าแบบเออฉันจะนอนท่าไหนดีอะไรเงี้ยเพราะที่จะให้ตัวเองแบบรู้สึกสบายที่สุดแล้วก็นอนหลับได้นะปรากฏว่าไม่ได้จ้าก็เลยต้องไปหาหมอนใบเล็กมาแทนที่มันนิ่มๆลงหน่อยมันเหมือนแบบก็คือพอมันลองนอนแล้วคือใบมันเล็กไปไงทุกคนก็เนี่ยเดี๋ยวจะต้องคิดว่าแบบโทรไปหาแบบว่า room service ให้ถามเขาว่ามันมีหมอนแบบอื่นไหมเพราะว่าเรานอนไม่ได้นะคะมันปวดคอมากทุกคนแล้วคือแบบเมื่อคืนนึงก็หลับๆตื่นๆเนาะแบบ กว่าจะได้นอนก็4 ทุ่มกว่าอะไรเงี้ยแล้วเมื่อเช้านึงก็ตื่นแบบตี 4กว่าเกือบตี 5อะไรเงี้ยคือมันเช้ามากทุกคนแล้วนึงก็แบบตาดำมากคือแบบอัดกาแฟไปแล้วแต่ว่าเป็นกาแฟที่แบบ <laughs> กาแฟแบบกาแฟซองอะทุกคนคือมันก็ไม่ได้แรงอะไรเท่าไหร่ใช่ไหมล่ะแต่ว่าก็ถือว่า กินแก้ขัดไปก่อนนะคะจริงๆเดินลงไปซื้อกาแฟก็ได้นะทุกคนแต่เอิงขี้เกียจไงประเด็นเรื่องของเรื่องคือเราขี้เกียจเดินลงไป วันนี้นะคะเป็นวันอาทิตย์ใช่ไหมก็ เอิงก็เหมือนที่บอกทุกอาทิตย์ของเรานะคะเวลาเรียนก็ต้องมานั่งฟังเลคเชอร์ก่อน แล้วก็ค่อยไปเรียนวันจันทร์นะคะทุกคนแต่ว่าวันนี้พอหนึ่งเริ่มแบบเริ่มอะไรวะเดี๋ยวเริ่มนะคะ <laughs> เริ่ม list ออกมาว่าอาทิตย์นี้เราต้องทำอะไรบ้างก็ค้นพบว่ามีสิ่งที่ต้องทำแบบมหาศาลนะคะทุกคนทุกวิชามีงานหมดเลยมากน้อยแทบจะเท่ากันทั้งหมดแต่ว่าเยอะไปทางมากนะคะแล้วก็มีสอบด้วยก็ อีกแล้วเหรอ <laughs> คือสอบถี่มาก สอบอาทิตย์เว้นอาทิตย์เลย ก็โอเคได้อะไรเงี้ย ก็ต้องอ่านหนังสือนะคะ แล้วก็ต้องมานั่งทำงานด้วย แล้วนึงก็เสียเวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งเพื่อที่จะจดออกมาทุกคนว่าเอออาทิตย์นี้ฉันต้องทำอะไรบ้างนะคะ ก็คือเยอะมากแต่ว่ากล้องมันไม่โฟกัสเนาะ ก็ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าแบบเต็มเลยที่ต้องทำนะคะ ก็เดี๋ยววันนึงขอตัวไปฟังเลคเชอร์ของ business ก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะตบด้วย statistics ต่อ ก็เป็นไงก็เดี๋ยวตามไปดูกัน อยู่ดีๆ ก็มืดขึ้นมาเฉยๆวันนี้ มันเกิดอะไรขึ้น
혹시나 어쩌면 생기지 않을까 내게도 조금은 기대하면서 익숙한 도시를 떠났어. 한 번도 내게는 없었던 한여름 사랑 얘기 없어도 실망 안 할 거야. 다짐도 몇 번을 했어. 파도만 남은 밤 날 보고 신기한 듯 다가와. 좋아하는 영화 노래 배우 얘기란 참 하는 너. 해가 뜨기 전에 일어나 우리 함께 꿈처럼 내 품에 잠들고 어느새 달아난 너. 이렇게 나도 매달릴 줄은 몰랐어. 아무런 기대도 말자던 너와의 약속 안 되겠어. 이렇게 너도 냉정할 줄은 몰랐어. 맘처럼 되지 않는 내가 촌스럽다고 해도 난 널 찾을래.
Hello. Okay, here it is, the board. Yep. Board of director. And then can someone draw the line? <laughs> I'm really bad at it.
해가 뜨기 전에 일어나 우리 함께 있자면 꿈처럼 내 품에 잠들고.
<laughs> งานเยอะมากอะไรเนี่ย Oh my god. Practice test like release on 7 of May. Upload back to Turnitin by 12 of May.
This match will get red hot. Now go!
เหนื่อย <laughs> เหนื่อยเนาะ สวัสดีค่ะทุกคนเอิงเองก็วันนี้วันศุกร์แล้วนะคะ ใกล้จะจบสัปดาห์แล้วเนอะก็อาทิตย์นี้เนี่ยเอิงก็จะพาทุกคนไปดูแบบนู่นดูนี่เยอะใช่ไหมแต่คือวันนี้มันเป็นวันศุกร์ทุกคนแล้วก็เอิงมีสอบวิชา stat ซึ่งเอิงก็อ่านหนังสือไปแล้วแต่ว่ายังไม่จบนะทุกคนก็เนี่ยเป็นแบบฝึกหัดที่เอิงแบบฝึกทำก็ไม่รู้ว่าแบบเห็นกันไหมคือเอิงอ่ะนั่งฝึกทำเมื่อคืนที่ทุกคนเห็นที่เอิงถ่ายให้ดูเมื่อคืนนะก็คือเอิงอ่ะนั่งทำไอ้ตัวเนี้ยแหละคือเอิงอ่ะทำแบบฝึกหัดไปแล้วรอบนึงแล้วอันเนี้ยก็คือเอาโจทย์เดิมมาทำอีกรอบนึงเพื่อความแบบ ความเข้าใจที่มากขึ้นอะไรอย่างนี้ ก็เดี๋ยว teacher เขาปล่อยข้อสอบแล้วทุกคนเดี๋ยววันหนึ่งจะต้องไปทำแล้ว เพราะว่าข้อสอบเนี่ยมีระยะเวลาทั้งหมด 24 ชั่วโมงนะคะ คือเราจะทำกี่โมงก็ได้ภายใน 24 ชั่วโมงนี้ก่อนที่ข้อสอบมันจะหายไป ก็ต้องรีบไปทำนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยที่อังกฤษอ่ะมันเป็นเวลาประมาณแบบ7โมงเกือบ8โมงทุกคน เพราะฉะนั้นอ่ะมันค่อนข้างเช้าอ่ะแล้วนึงยังไม่รู้สึกว่าตัวเองอยากทำก็เลยเดี๋ยวจะตัดต่อวิดีโอก่อนนะคะ ทุกคนแล้วเดี๋ยวค่อยไปสอบ แล้วก็ก่อนสอบก็คงอ่านอีกสักรอบสองรอบเพื่อความเข้าใจเนาะทุกคนแล้วก็จะได้ไปสอบเนาะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Weekly Vlog ของอาทิตย์นี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เอิงด้วยนะคะ